ครับก็สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมพามาดูการติดตั้งจานดาวเทียม KU band นะครับเพื่อรับสัญญาณไทยคม8นะครับจากคลิปก่อนๆนะครับที่ผมทำในเรื่องของเสาอากาศดิจิตอลทีวีนะครับวันนี้เราเลยมาทำคอนเทนต์นี้เป็นการต่อยอดนะครับก่อนติดตามนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ ครับก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักกับทีวีดาวเทียมกันก่อนนะครับว่ามีการทำงานแบบไหนนะครับสำหรับทีวีดาวเทียมนะครับก็จะเป็นการส่งสัญญาณนะครับจากสถานีภาคพื้น เป็นขา uplink นะครับขึ้นไปที่ดาวเทียมไทยคม8นะครับแล้วฝั่งดาวเทียมนะครับจะส่งสัญญาณสะท้อนกลับลงมายังพื้นโลกนะครับเป็นการส่งสัญญาณแบบ downlink นะครับ ในส่วนของจานที่รับสัญญาณบนพื้นโลกนะครับก็จะต้องมี receiver นะครับเพื่อแปลงสัญญาณนะครับดิจิตอลที่ส่งมาเป็นภาพเข้าโทรทัศน์นั่นเองนะครับ จานดาวเทียมนะครับต่างกับดิจิตอลทีวียังไงนะครับดิจิตอลทีวีจะมีการทำงานก็คือว่าสถานีภาคพื้นนะครับเป็นการส่งสัญญาณตรงๆนะครับไปยังภาครับนะครับเป็นเสาอากาศเสาก้างปลาหรือ set-top box ต่างๆนะครับเพื่อให้รับสัญญาณแล้วก็ส่งภาพไปยังโทรทัศน์นั่นเองนะครับ ครับต่อไปนะครับเรามาทำความรู้จักกับดาวเทียมไทยคม8กันนะครับดาวเทียมไทยคม8นะครับผลิตโดยบริษัท Orbital ATK นะครับน้ำหนักของดาวเทียมรวมๆนะครับอยู่ที่ประมาณ3ตันนะครับ มีอายุการ อยู่วงโคจรนะครับประมาณ15ปีนะครับโดยมีพื้นที่ในการกระจายสัญญาณนะครับอยู่แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอเชียใต้และเอเชียกลางรวมไปถึงแอฟริกาใต้ด้วยนะครับตรงนี้ มีตำแหน่งการโคจรอยู่ที่ 78.5 องศาตะวันออกนะครับทำงานร่วมกับไทยคม 5 ไทยคม 6 นะครับจานรับส่งสัญญาณนะครับเป็น KU band นะครับจำนวน 24 transponder หรือ 24 ช่องนั่นเองนะครับ ครับสำหรับมุมของการติดตั้งรับสัญญาณดาวเทียมนะครับการหามุมของการติดตั้งเพื่อรับสัญญาณดาวเทียมนะครับเราสามารถหาข้อมูลได้จากเว็บไซต์ของผู้ผลิตจานดาวเทียมนะครับไม่ว่าจะเป็น psi InfoSat นะครับ IPM หรืออะไรต่างๆพวกนี้นะครับเขาก็จะบอกนะครับว่าภาคต่างๆภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับ ซึ่งแต่ละที่มุมจะ เยื้องๆกันนิดหน่อยนะครับเพราะว่าในส่วนของประเทศไทยเราอยู่ในส่วนของสัญญาณตรงนะครับหรือ main beam นะครับก็คือว่าจะยิงตรงมาอยู่แล้วนะครับก็สัญญาณจะครอบคลุมถึงประเทศไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านยกตัวอย่างเช่นพม่านะครับพม่าก็จะตอนบนจะไม่ถึงนะครับก็จะถึงบริเวณตอนล่างที่ติดกับไทยนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับหาได้จากที่ไหนนะครับอุปกรณ์ชุดรับจานดาวเทียมก็หาได้จากเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปนะครับราคาอยู่ประมาณหลักร้อยนะครับไม่ถึง1,000 บาทก็มีนะครับทั้งจานแล้วก็ receiver นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ส่วนท่านไหนนะครับที่มีจานอยู่แล้วแล้วไม่สามารถรับสัญญาณไทยคม8ได้นะครับเนื่องจากว่า มีการเปลี่ยนช่องสัญญาณนะครับในการปล่อยนะครับ ก็เลยต้องทำให้เราเปลี่ยนในส่วนของหัว LNB นะครับให้เป็นแบบ Universal นะครับ เดิมหัว True Vision จะเป็นแบบ Single นะครับ ซึ่งเรารับไทยคม 5 ยังรับได้นะครับ แต่พอเป็นไทยคม 8 เราต้องเปลี่ยนเป็นหัว Universal นะครับ วันนี้ผมพามา ติดตั้งนะครับ จานดาวเทียมนะครับ เป็นจานปิคนิคของ Nilesat นะครับ ขนาด 35 เซนนะครับ ตัวนี้ ก็วันนี้ผมใช้ตัวของ receiver นะครับ เป็น psi s3 นะครับ ที่ผมเคยรีวิวในคลิปก่อนนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับ วิธีติดตั้งจานแบบง่ายๆนะครับ จานปิคนิคขนาดเล็ก 35 เซนนะครับ เพราะว่าถ้าเราสามารถติดตั้งกับจานขนาดเล็กอย่างนี้ได้นะครับ ก็คือจานขนาด 75 หรือ 60 เซนนะครับ ก็สามารถทำได้ง่าย ๆนะครับ วิธีการเดี๋ยวผมจะเริ่มใหม่ให้ดูนะครับว่ามันหันหน้าไปทางทิศไหน แล้วก็เราต้องดูอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เครื่องมือง่ายๆที่เพื่อนๆต้องมีนะครับ ก็คือ 1 ไขควงนะครับ 2 เป็นคีมหรือประแจก็ได้นะครับ 3 ก็คือ เข็มทิศนะครับ อันนี้เขาจะแถมมาให้ในชุดอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าเราไม่มีเข็มทิศนะครับ ให้เราใช้แอปบนมือถือนะครับ ชื่อว่า Compass นะครับ ตัวนี้เป็นแอปที่อยู่ในมือถือเราอยู่แล้วนะครับ แอปเข็มทิศ ก็แต่ละทิศนะครับ ให้เพื่อนๆเช็คนะครับ ว่าเราอยู่ในพื้นที่ไหนนะครับ ครับสิ่งแรกที่เราต้องรู้นะครับ ก็คือมุมของดาวเทียม หรือการรับสัญญาณดาวเทียมนะครับ ว่าเราอยู่จังหวัดไหนนะครับ ก็จะมีไฟล์อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดมาหรือไปหาดูก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราอยู่ในกรุงเทพนะครับ มุมส่ายนะครับให้เราทราบก่อนนะครับ มันมี 2 มุมมุมส่าย 3 มุมนะครับ มุมส่ายก็คือแบบนี้นะครับ ส่ายหน้าไปซ้ายขวานะครับ อยู่ที่ 240 องศานะครับ มุมส่าย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหามุมนะครับ เข้าไปที่แอป Compass นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับมือถือเรามันก็จะบอกนะครับว่าทางทิศเหนืออยู่ฝั่งไหน แล้วก็มุมครับ 240 กว่าก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ให้เราหันไปประมาณนี้นะครับ เกือบ 240 ประมาณนี้นะครับ ส่วนของ LNB คือตัวนี้นะครับ เขาจะบอกว่าให้อยู่ที่กี่นาฬิกานะครับ ถ้าอยู่กรุงเทพจะอยู่ที่ 4 นาฬิกาก็คือให้เราตั้งนาฬิกาแบบนี้นะครับ 6 นาฬิกาคือด้านล่าง 12 นาฬิกาด้านบน 3 ตรงนี้ 4 ก็อยู่ระหว่าง เยอะถัดลงมานิดนึงนะครับ อยู่ตรงด้านล่างตรงนี้ก็คือ 4 นาฬิกาสำหรับมุมก้มมุมเงยนี่ผมใช้แอปนี้แล้วกันนะครับ ลองวัดดู ก็คือถ้าเราได้จานมาแบบนี้นะครับ คือสัญญาณมันจะไม่มีนะครับ แบบนี้ ก็ให้เราติดตั้งหัว NB เข้าไปนะครับ แล้วก็เซตชุดจานให้เรียบร้อยนะครับ หน้าจาน จากนั้นนะครับให้เรากดที่รีโมทนะครับ ไปที่เมนูนะครับ แล้วก็ มาที่การติดตั้งจานดาวเทียมนะครับ เมนูที่2ครับ จากนั้นก็ให้เราเลือกประเภทดาวเทียมนะครับ มันจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ไทยคม KU นะครับ กับไทยคม C band นะครับ สำหรับไทยคม KU นี่หัว LNB เขานะฮะจะเป็นหัว Universal นะครับ ส่วน DiSEqC อื่นๆ ให้ปิดให้หมดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ประกอบเสร็จก็ให้เราหาฐานที่มันได้ฉากกับพื้นโลกนะครับ เป็นแนวระนาบแบบนี้นะครับ ก็ใช้เป็นมาตรวัดน้ำนี่ก็ได้นะครับ จากนั้นล็อกขาให้แน่น นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ หันไปทางทิศที่ผมว่าเมื่อกี้นะครับ สัญญาณมันจะเริ่มขึ้นนะครับ ให้เราค่อยๆหันไปนะครับ หันไปเรื่อยๆนะครับ จนนิ่งนะครับ เอาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 74 75 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ล็อกขาจับ แค่นี้ครับ ตรงนี้คือถ้าเรา set up ดีนะครับ มันก็จะตั้งง่ายนะครับ แต่ถ้าเราไปติดขา L หรือติด ขากับพื้นแล้วขาไม่ได้ฉากหรือไม่ได้แนวระนาบนะครับ การหาสัญญาณจะค่อนข้างยากนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าช่องแต่ละช่องนะครับ สัญญาณแรงแค่ไหนนะครับ กดออกไปนะครับ แล้วก็ลองเลือกช่องดูนะครับ ช่อง 7 จะสัญญาณแรงที่สุดนะครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนเป็นช่องอื่นๆดู ช่อง 3 ก็แรงเหมือนกันนะครับ กด Info ดู ครับ ช่อง 3 กับช่อง 7 จะได้อยู่ 70 กว่านะครับ 77 ครับ อันนี้คือช่องที่สัญญาณอ่อนนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 68 นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ การกวนของสัญญาณนะครับ กรณีที่เรามีอะไรมาบดบังนะครับ ก็สัญญาณเขาจะ drop นะครับ เนี่ยครับ ทีนี้ก็เกือบเต็มๆเลยนะครับ นี่ค่อยๆมีสัญญาณกลับมานะครับ แต่ถ้าบังหน้า LNB คือไปเลยนะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งจานปิคนิคเพื่อรับสัญญาณดาวเทียมไทยคม 8 KU band นั่นเองนะครับ ก็ในครั้งต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาติดตั้งจานดาวเทียมที่เป็นขนาด 75 เซนนะครับ เป็นจาน True Vision เก่าของผมเองที่บ้านนะครับ ในครั้งต่อไปเดี๋ยวผมจะมา set up เข้ากับ ตัวบ้านหรือตัวกำแพงเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับว่าสัญญาณมันจะเพิ่มขึ้น ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ